โอ้ยคิดถึงทุกๆคนคิดถึงโบโบด้วยอืม
ครับ โอ้โห วันนี้ผมมาแล้วดังนั้นต้องขอพี่หญิงหน่อยสักห้าข้อความกันละกัน
ค่ะ
นะครับอ่ะมากันที่ข่าวแรกดีกว่าครับเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับวงการเพลงบ้านเรา
อือหือ
เขาบอกว่ามันมีกิ๊กกักคู่หนึ่งเกิดขึ้น
อืม
ระหว่างวง Clash สมาชิกหนึ่งคนในวง Clash
อ่าฮะ
กับคุณดาเอนโดฟิน
เห็นบอกว่าสมาชิกก็ต้องเป็นมีสมาเออชื่อสอนนำสอเสืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหงั้นก็ชัดเลยอะ
เออ มันคงจะไม่ไม่เป็นเซตอะไรอย่างงี้อืม
<laughs> มีคนเดียว เออไม่ใช่ซัง
แซงอะไรเป็นไม่ใช่โอ้
เออไม่ใช่ ก็คือคุณสุ่มวง
เออ
Clash นั่นเองนะครับเหมือนกับว่า
ค่ะ
โดนหางเลขเข้าไปนะครับซึ่งคุณสุ่มก็มีแฟนอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นก็เลยต้องมีการจัดแถลงข่าวครับว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็ออกมาชี้แจงครับว่าที่กิ๊กกักกับดาจริงหรือไม่จริงอย่างไรอ่ะไปชมภาพกันดีกว่าครับ
มีกรณีเรื่องของความรักที่หลุดปากออกมาจากเหล่าศิลปินดาราหลายคนเลยทีเดียวค่ะในรอบปีนี้ที่ทางฝ่ายหญิงออกมาแง้มๆเปิดใจให้ทางสื่อมวลชนรับทราบแต่ปรากฏว่าทางฝ่ายชายกลับออกมาปฏิเสธเลี่ยงๆไปโดยล่าสุดเป็นกรณีของสาวพลังเสียงสูงอย่างสาวดาเอนโดฟินที่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจและคนที่คบหาอยู่ไปในทำนองว่าหนุ่มคนนั้นมีชื่อย่ออักษรสอเสือซึ่งล่าสุดหนุ่มสุ่มมือเบสวงแคลชผู้ตกอยู่ในข่ายต้องสงสัยจึงได้ออกมาตั้งวงแถลงข่าวว่าไม่ได้คบหาดูใจเป็นแฟนกับสาวดาเอนโดฟินแต่อย่างใดแต่ก็ยอมรับว่าสาวดาและสมาชิกทุกคนในวงแคลชต่างสนิทสนมกันดีเหมือนพี่เหมือนน้องและการที่หนุ่มสุ่มนั้นต้องออกมาชี้แจงในวันนี้ก็เพราะเห็นใจทางฝ่ายของสาวดาและคนที่สาวดากำลังคบหาอยู่โดยกลัวว่าจะทำให้เสียความรู้สึกและเข้าใจผิดกันได้ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาสาวดาก็ได้โทรมาเคลียร์และขอโทษหนุ่มสุ่มที่ทำให้ต้องตกเป็นข่าวและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้อัปเดตทวิตเตอร์ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาวอย่างแน่นอนส่วนทางด้านหวานใจของสุ่มซึ่งเรียนอยู่ที่ต่างประเทศนั้นก็บอกว่าเข้าใจวงจรข่าวของวงการบันเทิงและไม่ได้ติดใจอะไรมากมายค่ะ
จริง ตอนแรกเนี่ยที่ผมได้ดูคลิปที่ดาให้สัมภาษณ์นะครับคือจริงๆแล้ว คือถ้าถ้าถ้าดูดีๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสุ่มแคลสนะ คือจริงๆผมก็ ก็ไม่ก็ก็พอจะรู้ว่าดาเหมือนจะมี คนที่กำลังเหมือนคบหาดูใจเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยคือต้องบอกตรงนี้ว่าผมกับดาเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้ไม่ได้คบกันในลักษณะที่แบบว่าเป็นแฟนอะไรแบบนั้น คือจริงๆดาสนิทกับวงแคลสทุกคนครับจะไม่ได้แบบว่ามีพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนั้นคือผมเหมือนกับว่าเห็นใจคนที่คนที่ดาเขาเหมือนกำลังคบอยู่อะไรเงี้ยผมก็นึกเอ๊ะถ้าเป็นถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าคนที่เราชอบแบบ โดนไปถูกให้ไปจับคู่กับคนอื่นเราก็คงรู้สึกไม่ดีนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ควรจะออกมาพูดอะไรบ้างดีกว่าก็ดาก็มามาก็ก็ก็โทรมาคุยครับคือคือดาก็โทรมาเหมือนกับว่าขอโทษที่ว่าเออที่ที่ดาพูดไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีเจตนาที่จะอ่าเหมือนกับมามามาพาดพิงอะไรแต่เพียงแต่ว่าเหมือนกับตรงนั้นเนี่ยดาเขาก็คือขำๆอะไรเงี้ย
แต่เหมือนจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือหลังจากที่มีข่าวว่าคบหากันออกมาก็ได้มีแหล่งข่าวไปพบเจอหนุ่มสุมและสาวดาเดินควงคู่กันที่สยามพารากอนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลาประมาณ สี่โมงเย็น ซึ่งหนุ่มสุมก็ได้ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งอีกว่าไม่ได้ไปเดินกับสาวดาอย่างแน่นอน แถมวันนั้นเจ้าตัวก็ไปเดินกับเพื่อนผู้ชายด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวของเรายืนยันว่าไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน ซึ่งต้องเป็นเขาทั้งสองคนแน่ๆเอาละสิคะงานนี้เลยไม่รู้ว่าทั้งหนุ่มซุ่มและสาวดาจะมีอะไรในกอไผ่จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่คนตาดีเห็นผิดคนไปเท่านั้นค่ะ
ไม่ยี่สิบสามก็ ไม่ไม่ไม่อ๋อไม่คือมีคน ไม่ไม่
มันเหมือนมีพิรุธไงเจ้าคน
แหม ยังไงนะ
ใหม่ไม่ใหม่
เหมือนนักข่าวเราจะไม่ค่อยเชื่อยังไงนะก็คืออะไรอย่างเงี้ยอืมเหมือนแบบเอ๊ะจริงเหรอ
ไม่แต่ล่าสุดไดโนเฟียเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังแบบว่าคุยคุยอยู่กับนักดนตรีซึ่งเป็นนักดนตรี
อืม ค่ะ อืม อือหือ
backup ธรรมดาเลยนักดนตรีเล่นผับตอนกลางคืนไม่ได้อยู่วงไหน
อาจารย์ อ๋อ
เขาบอกอย่างนั้นที่กำลังเริ่มคุย
บอกปริศนาธรรมมาแค่นี้
อ่ะก็เบี่ยงประเด็นไปหน่อยนึง
เออ แล้วก็บอกว่าอักษรย่ออ่ะบอกให้ก็ได้สอเสือ
อุ๊ยจากสอนย่อเขาไม่ได้พูดนะ
เขาบอกเมื่อวานนี้รายงานข่าวไปที่ฉันยังบอกไปแล้วเป็นเสือธนพล
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ก็ไม่ใช่เออแต่ถ้าเป็นสกเมื่อไหร่นะสุ่มไก่แน่นอน
เออ โอเคนะฮะควบเลยดีไหมเนี่ย
ดีไหม แหมไม่มีคนชื่อนี้หรอกนะอ่ะตกลงก็คือไม่ใช่คุณสุ่มวงแคลส
มา เอ อ อ่านะครับไม่ใช่มือเบสวงแคลสนะครับต้องมาลุ้นครับว่าดาวจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะเออนะฮะ
อือฮึ ค่ะ อ่ะไปที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าคนนี้ก็